สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็มีพระสมเด็จวัดระฆัง เขาเรียกว่าพระสองครองนะครับ พระองค์นี้คือ พระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ เป็นพิมพ์พระประธาน พิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ว่าเนื่องจาก มีขี้กรุ นะครับ ถ้ามีขี้กรุนี่ก็หมายความว่า จะต้องเป็นสมเด็จบางขุนพรหม นะครับ แต่ก็ไม่แน่นอนไม่เสมอไปนะครับ เพราะว่า พระองค์นี้ นะครับมีความพิเศษคือ เป็นพระฝากกรุ เนื่องจากเสมียนตาด้วงนะครับ ได้ทำบางขุนพรหม ได้จัดสร้างพระบางขุนพรหมขึ้นมาเพื่อบรรจุกรุ แต่เนื่องจากว่านะครับ การจัดทำการจัดสร้างนั้น ยังขาดจำนวนอยู่บ้าง ก็เลยนะครับ ก็เลยต้อง นำพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ซึ่งเป็นผู้ อุปถัมภ์ในการจัดสร้างพระสมเด็จบางขุนพรหม ให้กับเสมียนตาด้วงนะครับ ก็เลยได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง จำนวนหนึ่งนะครับ มารวมกับพระสมเด็จ บางขุนพรหม นะครับเพื่อให้ได้จำนวน 84,000 องค์ นะครับนี่แหละครับที่มาที่ไป ของสมเด็จวัดระฆัง ที่มีขี้กรุ เขาเลยเรียกกันว่าพระสองครอง นะครับอย่างเช่น องค์ที่เห็นอยู่นี้ นี่คือพระ นะครับพระสองครองนะครับ นะครับ พระองค์นี้ก็จัดว่า นะครับโอ้สวยนะครับ เนี่ยเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับแต่ว่ามีขี้กรุมากมายนะครับ ขี้กรุนี่จะเป็นคราบสีน้ำตาล นะครับนี่ นะครับ ขี้กรุทั่วทั้งองค์ นะครับ ในส่วนที่โดนขี้กรุน้อยๆนะครับ ก็จะมีคราบฝ้านะครับ คล้ายๆที่เขาเรียกกันว่าฟองเต้าหู้ ปกคลุมอยู่ทั่วองค์นะครับ ที่เป็นขาวๆเนี่ยนะครับ นี่ก็มีปกคลุมอยู่โดยทั่วไปนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ นี่จะเห็นถึงความเป็นพระสุดยอดนะครับ วัดระฆังนะครับ แต่ว่ามาบรรจุกรุบางขุนพรหม เพราะฉะนั้นความงดงามนะครับ ก็มีเป็นเท่าทวีคูณนะครับ นั่นคือได้ความงดงามในเรื่องของพิมพ์ทรงขนาด และได้ความงดงามประการที่สองก็ได้ความงดงามในเรื่องของขี้กรุนะครับ ได้ขี้กรุได้คราบฟองเต้าหู้นะครับ แล้วก็ความมีพระพุทธคุณนั้นนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าผู้จะสร้างก็คือสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ เป็นผู้ปลุกเสกด้วยพระคาถาชินบัญชรนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ที่มีพระสมเด็จ แล้วก็มีขี้กรุอย่างของกระผมนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้แน่นอน คือเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่เขานำไปรวมบรรจุกุกับพระสมเด็จบางขุนพรหม เขาก็เลยเรียกว่าพระสองครองนะครับ ก็ให้ทุกท่านที่มีพระสองครองนะครับ ก็ขอให้ได้เก็บรักษาเอาไว้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับ ในพ.ศ.นี้นะครับ ใครที่มีก็ถือว่ามีโชคนะครับ อย่างมหาศาลนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทุกท่าน สวัสดีครับ